เขาว่ากันว่านี่คือหนังผีที่มีผีจริง ฮ่าฮ่าสร้างจากอุบัติเหตุรถบัสตกเหวที่ทุงมันฮ่องกงปี 2003 และเรื่องเล่าผีหญิงชุดแดงที่หมู่บ้านทิ้ง ข่าวสองเหตุการณ์เหนือธรรมชาติครั้งนี้เคยสร้างความฮือฮาไปทั่วฮ่องกง แท็กเพื่อนซี้มาดูด้วยกันเร็ว ทุนมันตึกสูงระฟ้าแออัดแสงแดดส่องไม่ถึง เป็นหนึ่งใน 18 เขตที่มีพลังงานด้านลบมากที่สุดในฮ่องกง คืนวันที่ 14 เดือน 7 พลังงานด้านลบที่นี่พุ่งสูงสุดในรอบปี และในเวลานั้น ผู้หญิงคนหนึ่งเปื้อนเลือดปีนขึ้นรั้ว ยืนอยู่บนนั้นในท่าทางแปลกประหลาด แล้วก็กระโดดลงมา หลังจากได้รับแจ้งตำรวจได้ปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุทันที แต่สิ่งที่แปลกคือ ข้างล่างไม่มีศพเลย แม้แต่รอยเลือดสักหยดก็ไม่มี ทีมสืบสวนคดีฆาตกรรมสงสัยว่านี่เป็นคดีฆ่าคนแล้วซ่อนศพ ชาวบ้านแถวนั้นแห่กันมาจุดธูปไหว้ตรงที่คนตกลงมา ตำรวจต้องการจะไล่พวกเขาไป คุณยายคนหนึ่งพูดด้วยสีหน้าลึกลับว่า นายท่านอย่าไปขวางวิญญาณเร่ร่อนกินอาหารสิ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตึกนี้มีคนตกตึก แต่ทุกครั้งที่กระโดดตึกก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกัน และในจังหวะที่เธอตกถึงพื้นเธอก็หายตัวไป ดังนั้นทุกคนจึงพูดกันว่าเป็นผีกระโดดตึก กูเจียไม่เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนี้เด็ดขาด กล้องวงจรปิดของตึกบันทึกภาพได้ไหม ไม่ได้ครับ การที่ไม่มีภาพบันทึกไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันที่ 14 เดือน 7 กระโดดตึก ยังใส่ชุดแดงอยู่เลย แปลกจัง ตระกูลกูไม่สนใจตำรวจท้องที่ แต่พาผู้ช่วยกับช่างภาพ ขึ้นไปดูสถานการณ์ที่ชั้น 10 ทันที พอเปิดลิฟต์ออกมาก็ เจอทางเดินเต็มไปด้วยยันสีทอง แถมทุกบ้านยังปิดประตูใส่กลอนอีก บางบ้านถึงกับแขวนตะเกียงทองแดงเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจถึงแม้จะมีเครื่องรางของขลังมากมาย แต่ทางเดินก็ยังดูวังเวง และในตอนนั้นเอง ผู้ช่วยก็เห็น เด็ก3 คนกำลังเล่นกันอยู่ข้างล่าง ตระกูลกู่ ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังมีเด็กๆมาเล่นอยู่ที่นี่อีก แปลกๆไหมครับ มีเด็กครับ ฉันไม่เห็นเด็กเลยอาจารย์กู่พูดจบ เด็ก3 คนก็ปรากฏตัวขึ้นมาทันที แล้วก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกัน นี่นายว่าพวกมันเป็นผีเด็กหรือเปล่า อาจารย์กู่มองลงไปข้างล่างโดยไม่พูดอะไร ถึงแม้ว่าเขาจะตกใจเหมือนกัน แต่เพราะเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเขาจึงยังคงไม่เชื่อว่ามีผีอยู่จริง แต่ว่าผู้พักอาศัยที่ชั้น10ต่างหวาดกลัวกันมาก หลายคืนมานี้ พวกเราเห็นมันกระโดดลงมาจากตึก หล่อนกระโดดลงมาจากไหน จากช่องแสงกลางตึก นั่นไงมันอยู่นั่น คุณโบราณรีบวิ่งตามไปทันที อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ผลปรากฏว่าพอวิ่งตามไปถึงชั้น 12 เงาร่างนั้นก็หายไปตรงสุดทางเดินแล้ว คุณโบราณอยากจะเดินไปดู แต่ในจังหวะนั้น เขารู้สึกเหมือนมีใครมาชน แต่พอหันกลับไปมอง ทางเดินว่างเปล่าไร้ผู้คนอีกครั้ง และเมื่อเขาหันกลับไป ทางเดินเบื้องหน้าก็พลันมืดมิดลงทันที ในความมืดนั้นมีเงาคนปรากฏขึ้นแวบๆ โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณกู่ก็รีบวิ่งตามไป แต่หลังจากวิ่งตามไปได้สักพัก เขาก็กลับมาที่ชั้น10อีกครั้ง และพบช่างภาพกำลังถือกล้องถ่ายวิดีโออยู่ คุณโบราณถามอย่างรีบร้อน นายถ่ายอะไรได้บ้างไหม ผมขอโทษกลับไปดูหน่อย ไม่มีอะไรเลย คุณโบราณดูหวาดกลัวเล็กน้อย เด็กหน้าปีศาจผู้หญิงที่กระโดดตึก ตึกเก่าหลังนี้มันแปลกจริงๆ แล้วเขาก็รีบรวบรวมทีม แต่ตอนที่ลงลิฟต์ เขากดชั้น1ลิฟต์กลับหยุดที่ชั้น10อย่างแปลกประหลาด คุณปู่กูคิดว่าลิฟต์เสีย เลยกดอีกครั้ง ผลปรากฏว่าหลังจากขึ้นขึ้นลงลงสักพัก ลิฟต์ก็สั่นอย่างแรง ลิฟต์จมดิ่งลงสู่ความมืดทันที กูเจียรีบเปิดกล้องโทรศัพท์ อยากจะดูว่ามีผีสางรบกวนจริงไหม ผลคือเกือบตายด้วยความตกใจ กูเจียรีบเก็บโทรศัพท์ แต่ตอนนี้ด้านหลังพวกเขามีพลังงานหยินพวยพุ่งพุ่งขึ้นมา เย็นยะเยือกและน่าขนลุก ทั้งสองรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีบางอย่างอยู่ด้านหลังพวกเขา แต่ไม่มีใครกล้าหันหลังกลับไป ดังนั้นเมื่อลิฟต์หยุดที่ชั้น10อีกครั้ง พวกเขาก็รีบวิ่งออกไปโดยไม่คิดชีวิต แต่ทันทีที่พวกเขาออกไป ผู้หญิงที่กระโดดตึก ก็เดินตามออกมาที่ริมถนนอย่างแปลกประหลาด ในขณะที่รถบัสสาย 43 เส้นทางเทียนมุนผ่านเธอ เธอก็ขึ้นรถไป อาหมวยที่นั่งอยู่ด้านหน้าไม่รู้เลย ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาทันที อย่ายุ่งกับอาปังอีก อย่ายุ่งกับอาปังอีก อาหมวยตกใจรีบหลับตาลงทันที จนกระทั่งรถบัสมาถึงหมู่บ้านติงจิวชายหนุ่มที่นั่งอยู่ด้านหลังก็ลงจากรถ อาหมวยจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่เมื่อรถบัสเริ่มเคลื่อนที่อีกครั้ง เธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่า อาเหมยรีบลงจากรถไปตรวจสอบ และพบว่าบนรถไม่มีคนขับ เธอจึงตั้งใจจะโทรแจ้งตำรวจทันที จากนั้นมือทั้งสองข้างของอาเหมยก็แข็งค้างกลางอากาศโดยไม่รู้ตัว และมีมือผีโผล่ออกมาจากด้านหลังของเธอ บีบคอเธอ อาเหมยหายใจไม่ออกแทบจะขาดอากาศหายใจ อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมา เธอก็ตื่นขึ้นมาทันที แสงอรุณขับไล่ผีหญิงสาวที่น่ากลัว แต่บนคอของอาเหมยยังคงมีรอยแดงชัดเจน และหลังจากวันนั้น เพียงแค่เดินผ่านหมู่บ้านติงจิวหล่อนรู้สึกตลอดว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง และยังฝันบ่อยๆ ว่ามือผีมาคว้าแขนของหล่อนไว้ แค่ไม่กี่วัน อาเหมยก็มีรอยคล้ำใต้ตา เห็นได้ชัดว่าโดนผีหลอก หล่อนกลัวมาก จึงเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนที่โรงเรียนฟัง และแล้วผลก็ปรากฏออกมา วันที่ 10 กรกฎาคมปี 2003 รถบัสคันหนึ่งที่วิ่งผ่านหมู่บ้านติงเก่า ก็เกิดเสียหลักพุ่งตกลงไปในเหว ผู้โดยสารบนรถกว่า 20 คนเสียชีวิตทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านติงเก่าสถานที่เกิดเหตุ ก็เริ่มมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณ ไม่เพียงแต่จะมีคนเห็นวิญญาณบ่อยครั้ง แต่กล้องวงจรปิดใกล้เคียงยังจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีแดงได้อีกด้วย วงเวียนอยู่ที่เกิดเหตุรถชน ทุกเที่ยงคืน หล่อนจะขึ้นรถบัสสาย 43 ไปที่หมู่บ้านโยไอ ตั้งแต่นั้นมาที่ตึกไอ้หุยในหมู่บ้านโยไอก็มีคนกระโดดตึกบ่อยครั้ง วันที่ 20 กรกฎาคม มีผู้หญิงใส่ชุดสีแดงกระโดดลงมาอีกคน เหยื่อชื่อหนีรั่ว เต๋อหลังจากที่เธอขึ้นไปบนตึกตอนดึก กระโดดลงมาจากชั้น10ตายคาที่ แต่หลังจากนั้นไม่นานครอบครัวกูก็พบว่าหนีรั่วเอ๋ออาศัยอยู่ที่เชิญสุยปู้ ต้องข้ามหลายย่านกว่าจะถึงโยไอชุน การกระโดดตึกต้องลงทุนลงแรงขนาดนี้ มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ดังนั้นครอบครัวกูจึงไปที่บ้านของรั่วเอ๋อแต่บ้านของเธอพังไปนานแล้ว ดูก็รู้ว่าไม่มีคนมาที่นี่นานหลายปีแล้ว กูเจียไม่พบเบาะแสอะไรเลยจึงคิดจะกลับไป ทันใดนั้นประตูห้องหนึ่งก็เปิดออกเอง ผู้ช่วยรีบผลักประตูเข้าไป แล้วก็พบว่าภายในบ้านเต็มไปด้วยหนังสือพิมพ์ ล้วนเป็นข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถบัสตกเหวที่ทวนมูลในปี 2003 ทั้งสองคนต่างก็สับสน และในตอนนั้นเอง มีเงาคนแวบไปที่ประตู ผู้ช่วยรีบวิ่งไปเปิดประตู แต่ประตูกลับเปิดไม่ออก พวกเขาตรวจสอบทุกที่แล้วตอนเข้ามา ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย ใครกันมาล็อกประตู และในตอนนั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตู หล่อนมองไปที่ลูกบิดประตูแล้ว คุณโบราณรีบวิ่งออกมาดู แต่ข้างนอกไม่มีใครเลย ผู้ช่วยก็เริ่มรู้สึกกลัว ในขณะที่ตื่นตระหนกทั้งสองคนไม่ได้สังเกตเห็น ที่ประตูห้องนี้มีแผ่นยันติดอยู่ ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะไม่สะอาด จึงถูกปล่อยทิ้งร้าง คุณโบราณกลับไปที่สถานีตำรวจ ให้สืบหาความสัมพันธ์ทางสังคมของนีรั่วเอ๋อทันที พบว่าเธอแต่งงานแล้ว หลังจากสืบหาที่อยู่ของเซินจือหยางสามีของเธอได้ ตระกูลกูก็ไปที่นั่น แต่พอบุกเข้าไป เขาก็เห็นรูปถ่ายของผู้เสียชีวิตแขวนอยู่เต็มไปหมด เหมือนกับศาลาวัด ตระกูลกูก็อดสงสัยไม่ได้ คู่สามีภรรยานี่แปลกจัง และในตอนนั้น เขากำลังทำพิธีให้ภรรยาที่เสียชีวิตไป คุณยายครับ ตกใจหมดเลย วันนี้เป็นวันทำบุญครบ7 วันให้ภรรยาเขา ใช่เธอหรือเปล่านะ ผู้หญิงคนนี้แหละ เจ้าของบ้านบอกกับคุณกู่ ว่าไม่นานหลังจากที่หนีโน่เอ๋อเสียชีวิต เซินจือหยางก็กลัวจนไม่กล้ากลับบ้าน แต่วันนี้เป็นวันเผากระดาษเงินกระดาษทอง เขาต้องมาที่สี่แยกเพื่อเผากระดาษเงินกระดาษทองแน่นอน คุณกู่และผู้ช่วยจึงไปซุ่มอยู่ใกล้ๆ และก็รอจนเจอเซินจือหยางจริงๆ คุณเซินครับ ตำรวจ เผากระดาษเงินกระดาษทองให้มีเหรอ เมื่อเซินจือหยางได้ยินคนพูดถึงนีรั่วเอ๋อ ก็ตกใจกลัวแทบสิ้นสติ หลังจากที่กูเจียถามไถ่ได้ความว่านีรั่วเอ๋อเป็นพยานในอุบัติเหตุรถบัสตกเหว หลังจากที่เธอได้เห็นเหตุการณ์สยองขวัญในครั้งนั้น เธอก็มีอาการหวาดผวา และยังแขวนรูปถ่ายของเหยื่อจากอุบัติเหตุรถบัส ไว้ทั่วบ้านเพื่อกราบไหว้บูชา ทำให้ทั้งบ้านดูวังเวงน่ากลัว เซินจือหยางกลัวจนไม่กล้ากลับบ้าน แต่ไม่กี่วันต่อมา นีรั่วเอ๋อก็กระโดดตึกฆ่าตัวตาย เซินจือหยางคาดเดาว่านีรั่วเอ๋ออาจจะถูกผีผลักตกลงมา เพราะตอนนั้นหลังจากรถบัสตก มีครูคนหนึ่งกระแทกเข้ากับก้อนหิน เลือดไหลย้อมกระโปรงของเธอเป็นสีแดงทันที มีข่าวลือว่าคนที่ตายในชุดสีแดง จะกลายเป็นผีร้ายมาทำร้ายคน ตระกูลโบราณฟังแล้วก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ไม่คิดว่าผีผู้หญิงที่บีบคออาเหมย จะเป็นครูผู้หญิงกระโปรงเปื้อนเลือดคนนั้น อาหมวยไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงต้องมาผูกพันกับเรื่องนี้ เธอจึงเข้าร่วมทีมสำรวจวิญญาณ และพาพี่สาวคนที่สามที่มีความสามารถในการติดต่อกับวิญญาณ ไปยังสถานที่ที่รถบัสตกเหวเธอต้องการเรียกวิญญาณของหลี่จือหนีมาถามให้ชัดเจน ชาวบ้านหมู่บ้านติงจิ๋วได้สร้างศิลาจารึกไว้ณสถานที่เกิดอุบัติเหตุในปีนั้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุ แต่หลังจากที่ได้ดูที่แท่งศิลา พี่สาวคนที่สามก็พูดด้วยความกังวลว่า สิ่งนี้จะปราบปีศาจได้ยังไงกัน เดือน7ตามปฏิทินจันทรคติมาที่นี่ ไม่เจอผีสิแปลก อะไรนะผีกระสือหรือ ที่ไหนมีผีกระสือที่นั่นต้องมีผีแน่ๆ ทีมสำรวจวิญญาณเกิดความโกลาหลในทันที พี่สาวคนที่สามตะโกนเสียงดัง บอกพวกวิญญาณพวกนี้ให้หยุดสร้างความวุ่นวาย แต่เปลวไฟปีศาจยังคงเกาะติดหญิงสาวคนหนึ่งทำให้เธอถูกสะกดจิตไปที่ขอบเหว ไม่นานนักเธอก็ลื่นตกลงไปในเหว ศีรษะกระแทกกับหิน หญิงสาวพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ร่างกายของเธอกลับเหมือนถูกคนหลายคนจับกุมไว้ ขยับไม่ได้เลย ไม่นานนักเธอก็สิ้นใจ เมื่อพี่สาวคนที่สามพบศพ ก็ตกใจกับท่าทางที่น่าหวาดกลัวของเธอ เห็นหญิงสาวตาเบิกโพลงพี่สาวคนที่สามจึงรีบปิดตาเธอ แต่หลังจากนั้น พี่สาวคนโตเห็นหญิงสาวตายตาไม่หลับ จึงรีบพาทุกคนหนีไปที่ศาลบรรพชนตระกูลดิงเก๋อขอพรบรรพบุรุษในหมู่บ้านคุ้มครองพวกเขา ให้ออกจากหมู่บ้านอย่างปลอดภัย เทียนในศาลบรรพชนก็ดับลงทันที ดูเหมือนว่าที่นี่วิญญาณชุมนุมกัน แม้แต่บรรพบุรุษก็จนปัญญา พี่สาวคนที่สามไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเชิญวิญญาณ ลูกสาวตระกูลลวี่ชื่อจือนี ลูกสาวตระกูลลวี่ชื่อจือนี วันนี้พวกเรามาเชิญวิญญาณ ดวงวิญญาณที่มีเจ้าของ โปรดมาปรากฏตัวที่แท่นบูชาโดยเร็ว ประตูใหญ่ปิดกระแทกทันที หนึ่งในนั้นรีบเปิดเข็มทิศในโทรศัพท์ แต่เห็นเข็มนาฬิกาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ดูเหมือนพวกเขาจะเรียกวิญญาณสำเร็จแล้ว แต่วินาทีต่อมา ชามข้าวสวยและไข่แดงก็แตกกระจายอย่างไม่คาดคิด ผีได้กินข้าวเส้นของคนไปแล้ว จึงขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ อาปังฉันจือนี้เอง อย่าไปที่เดิมของเราอีกเลย ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ได้ยินเสียงนี้อีกแล้ว อาเผิงตกใจมาก ปรากฏว่าผีผู้หญิงที่ชื่อหลี่จือหนีนี้ คือแฟนของอาเผิง ตั้งแต่หลี่จือหนีตาย อาเผิงมักจะถูกผีตบไหล่ และตอนนอนกลางคืน ก็รู้สึกเหมือนมีคนอยู่บนเตียงตลอด อาเผิงกลัวจนนอนไม่หลับ เลยแอบแฝงตัวเข้าไปในทีมตาหาภูตผี อยากรู้ว่าจือหนียังมีอะไรที่ยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า แต่จือหนีกลับเหมือนถูกอะไรบางอย่างควบคุม พูดได้ไม่กี่คำก็หายตัวไป โชคดีที่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่เจอผีอีก ในที่สุดก็รอจนถึงเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น คุณปู่โบราณได้รับแจ้งข่าว ให้มาตรวจสอบศพหญิงสาวที่ตาย ทุกคนต่างพูดกันว่าผีฆ่าคน เพราะหลังจากอุบัติเหตุรถบัสตกเหว หมู่บ้านเฮยอ้ายและหมู่บ้านติงจิ๋วก็มักเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นบ่อยครั้ง หญิงสาวในทีมล่าท้าผีได้ตายลงหนีรั่วเอ๋อกระโดดตึกฆ่าตัวตาย น่าจะเป็นการโดนผีเข้าทั้งหมด คดีนี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นคุณชายกู่จึงกลับไปที่หอไอ้ฮุยในหมู่บ้านโยไอแต่พอขึ้นไปถึงชั้น 10เขาก็ได้เห็นกับตาตัวเองว่ามีคนกระโดดตึก 5คุณชายกูตกใจจนทรุดลงไปกองกับพื้น ครั้งนี้เขาเห็นได้อย่างชัดเจน ผีกระโดดตึกจริงๆ ด้วย และผีตนนั้นก็คือลวี่จือหนี ครอบครัวของเธอรีบไปหาอาปัง เพื่อถามเขาเกี่ยวกับสถานการณ์การตายของลวี่จือหนี ผลปรากฏว่าได้รู้ความลับอันน่าตกใจ ที่แท้อุบัติเหตุรถบัสตกเวเมื่อ10 ปีก่อน ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เกิดจากผีบงการ หวังจีมินลูกศิษย์ของอาปัง อาปังและหลี่จือหนีเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งคู่ พวกเขารักกันมาก แต่ในชั้นเรียนมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งชื่อหวังเจียมิน เพราะป่วยเป็นโรคทางจิต จึงมักคิดไปเองว่าอาปังเป็นแฟนของเธอ เธอไม่เพียงแอบสะกดรอยตามอาปัง แต่ยังสารภาพรักและพยายามสัมผัสตัวเขาอยู่บ่อยๆ อาปังตกใจผลักเธอออก แต่วังเจียมินหันกลับมาเขียนเต็มกระดานว่าฉันอยากตาย แล้วยังหยิบมีดออกมาอีก บังคับให้อาปังชอบตัวเอง ถ้าไม่เขาจะตายให้ดู อาปังกลัวจนถอยกรูแต่ยิ่งเขายอมวังเจียมินก็ยิ่งได้ใจ อาปังทนไม่ไหวอีกต่อไป ในที่สุดก็ระเบิดออกมา หวังจีมินเธอมันบ้าไปแล้ว วันนี้เธอกินยาหรือยัง ฉันไม่ได้กิน ยามันทำให้อ้วน หรือว่าเรากลับบ้านไปคุยกันดีๆได้ไหม แต่ว่าอาปังเพิ่งจะเดินไปได้ไม่กี่ก้าว หวังจีหมินก็ซัดเขาสลบไปแล้ว หลังจากนั้นเธอก็วิ่งไปกระโดดลงทะเล หวังจีหมินอาศัยการที่ตัวเองป่วยทำให้เธอยิ่งดื้อรั้นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอายอมทำร้ายตัวเองดีกว่า ผู้หญิงที่เข้มแข็งแบบนี้ อาปังกลัวว่าถ้าปฏิเสธอีกคงจะเกิดเรื่องฆ่าตัวตายขึ้นจริงๆ ดังนั้นเขาจึงได้แต่ทนเงียบๆ หลังจากที่ลวี่จือหนีรู้เรื่องนี้ ก็ยิ่งเกลียดหวังเจียหมินมากขึ้นทุกวัน หล่อนก็เลยพูดประชดประชันในห้องเรียน อยากให้หวังเจียหมินรู้จักควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง การอ่อยอาจารย์ เป็นพฤติกรรมที่น่าด้านมาก เหมือนกับการขายบริการทางเพศไร้ศีลธรรมเหมือนกัน หวังเจียหมินก็เลยสติแตกวิ่งออกจากห้องเรียนไป ลีจือหนีรีบวิ่งตามไป หวังเจียหมินวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า ลู่จือหนีไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังสติแตก ยังคงดูถูกเหยียดหยามฉันไม่หยุด หวังจีหมินก็โมโหตะโกนด่ากระทันหัน แกมันผู้หญิงสารเลว พอได้แล้ว เลิกเรียนวันนี้บอกแม่แกมาพบฉัน ฉันอยากคุยกับแม่แกให้รู้เรื่อง ผู้หญิงสารเลว ผู้หญิงสารเลว หลังจากที่หวังเจียหมินกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ลีจือหนีก็รู้สึกผิดอย่างมาก เธอรู้สึกว่าคำพูดรุนแรงของเธอเอง เป็นต้นเหตุที่ทำให้หวังเจียหมินต้องตาย หลังจากนั้นเธอก็ลาออกจากงาน เตรียมตัวจะออกไปจากที่นี่ แต่เมื่อรถบัสที่เธอนั่งผ่านหมู่บ้านติงจิว รถก็เสียการควบคุมอย่างไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นรถบัสก็ตกลงไปในเหว ลีจือหนีเสียชีวิตคาที่ ผมรู้สึกเลือนรางว่าหวังเจียหมินกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ ดังนั้นผมจึงไปหาแม่ของหวังเจียหมินเพื่อหวังว่าจะหาวิธีทำให้หวังเจียหมินได้ไปสู่สุคติ คุณนายหวังอาศัยอยู่ที่ชั้น10ตึกไอหุยหมู่บ้านโยไออาปังเพิ่งก้าวเข้าประตูไป คุณนายหวังก็เห็นวิญญาณของลูกสาวแล้ว หล่อนส่งยิ้มเยาะเย้ยอย่างน่ากลัว จ้องแม่ของหล่อนเหมือนข่มขู่ คุณนายหวังพูดความคิดที่อยู่ในใจของหล่อนออกมายายเด็กคนนี้ดื้อรั้นมาตั้งแต่เด็ก ถ้าหากหล่อนชอบพี่ชาย หล่อนจะไม่ยอมปล่อยมือแน่ หลังจากนั้นคุณนายหวังก็ไล่อาเผิงไป อาเผิงคิดว่าคุณนายหวังยังคงโทษเขาอยู่ แต่หลังจากปิดประตูห้องแล้ว วิญญาณของหวังเจียหมินก็มองแม่ของเธอผ่านรูตาแมว ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น นางหวังเข้าใจว่า ลูกสาวกำลังเตือนไม่ให้เธอยุ่งเรื่องของเธอ ด้วยความตื่นตระหนก เธอรีบสวดมนต์และอธิษฐานต่อพระโพธิสัตว์ หวังว่าลูกสาวจะละทิ้งความยึดติดและได้ไปเกิดใหม่โดยเร็ว อย่าทำร้ายอาเผิงอีกเลย หวังเจียหมินกำลังได้รับการสวดส่งวิญญาณ ทันใดนั้นก็เกิดอาการโกรธขึ้นมา เมื่อเห็นดังนั้น อาเผิงจึงรีบเผากระดาษเงินกระดาษทองให้หวังเจียหมิน หวังว่าเธอจะไม่ตามรังควานเขาอีก ในตอนนั้นเองมีลมเย็นพัดผ่านมา คอของอาเผิงก็รู้สึกหนักอย่างประหลาด เหมือนมีใครมาเกาะอยู่บนหลังผม อาแปงรีบดึงเสื้อลงมาดู ก็เห็นรอยมือสองรอยอยู่บนไหล่ของเขา แกต้องการอะไรถึงจะปล่อยฉันไปสักที อาแปงหยิบไฟฉายออกมา ส่องไปทั่วห้องด้วยความหวาดกลัว แต่ในจังหวะนั้นเอง ก็มีมือคู่หนึ่งโผล่ออกมาด้านหลังเขา หัวหน้าครับกลัวไหมครับ คุณบังกลัวไหมครับ คุณบังกลัวมากจนไม่อยากอยู่บ้าน เลยรีบวิ่งออกจากห้อง หวังจีมินก็เหมือนเงาตามตัว คอยตามเขาตลอด ตั้งแต่นั้นมาคุณบังก็ไม่กล้ามีความรักอีก ยิ่งไม่กล้าแต่งงานมีลูก10 ปีผ่านไป หวังจีมินก็ยังไม่ยอมไปไหน ในที่สุดอาปังก็หมดหวัง เขาเผลอไปที่หมู่บ้านโยไอ เตรียมที่จะจบชีวิตตัวเอง โชคดีที่ครอบครัวกูมาทันเวลา อย่าทำบ้าบ้า หวังจีหมิน คุณชายกูมองลงไปข้างล่างทันที แต่ไม่พบร่างของอาปัง กลับเห็นละวี่จือหนีที่ยืนอยู่ด้านล่าง และชี้ขึ้นไปข้างบน คุณชายกูเงยหน้าขึ้นมอง เห็นอาปังนั่งอยู่ที่ชั้น12ดูเหมือนกำลังจะตก ที่แท้ภาพที่เห็นเมื่อครู่ เป็นเพียงภาพลวงตาที่หวังเจียหมินสร้างขึ้นเพื่อถ่วงเวลาเขา อาปินยังไม่ได้กระโดดตึก ดังนั้นครอบครัวกูจึงรีบขึ้นไปที่ชั้น 12 และกอดอาปินไว้แน่น แต่อาปินโดนผีสิง เขาจึงไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ครอบครัวกูจึงต้องตบเขา อาปินจึงได้สติกลับมา เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นายจะฆ่าตัวตายเหรือ นายมาที่นี่ทำไม ฉันไม่รู้ ฉันแค่รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจะผลักฉันลงไป โชคดีที่นายส่งข้อความมาหาฉัน ไม่งั้นฉันก็ไม่รู้จะช่วยนายยังไง ข้อความอะไร อาปังไม่เคยส่งข้อความมาก่อนเลย ครอบครัวกูเพิ่งจะรู้ตัว น่าจะเป็นจือหนีที่บอกให้หล่อนมาช่วยอาปัง ถึงแม้จะตายไป10 ปีแล้ว แต่เธอก็ยังเป็นห่วงอาปังอยู่เสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอต้องกระโดดตึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อเตือนครอบครัวกูว่าหวังเจียหมินต้องการทำร้ายอาปัง ผีร้ายต้องการทำร้ายคนยากที่จะป้องกันได้ โชคดีที่คุณนายหวังทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาหลายปี ความแค้นของหวังเจียหมินกำลังค่อยๆสลายไป หลังจากงานครบรอบปีนี้ เธอจะไม่สามารถกลับมายังโลกมนุษย์เพื่อสร้างความวุ่นวายได้อีก แต่ถ้าอยากจะไปเกิดใหม่ เธอยังต้องรออีก100 ปี เพราะวิญญาณที่ตายอย่างจะวงเวียนอยู่กับความกลัวและความเจ็บปวดในช่วงวินาทีก่อนตายซ้ำไปซ้ำมา สลักความรู้สึกนี้ไว้ในจิตวิญญาณของพวกเขา เพื่อเมื่อพวกเขาได้กลับชาติมาเกิดใหม่ พวกเขาจะได้รู้จักคุณค่าของชีวิต จะไม่ทำร้ายผู้อื่นหรือฆ่าตัวตายได้ง่าย ๆ เอาล่ะ เรื่องราววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า